สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่อีกเช่นเคยกับเกม DST Demon's Secret Treasure สมบัติลับราชาปีศาจวันนี้เราอยู่กับ Hero Spotlight กระบี่ไร้นาม กระบี่ไร้นามมีการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง และทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติได้อย่างมหาศาล กระบี่สังหาร โจมตีต่อเนื่องทั้งหมด 3 ครั้ง มีโอกาสใช้ตัดจันทรา และทุกครั้งที่ใช้จะลดเวลากวาดล้างกองทัพ 1 วินาที ฌานกระบี่ได้รับขณะโจมตี สามารถอัปเกรดพิเศษ skill กลิ่นเงาทับซ้อน 7 ขั้น โดยทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติมากมาย เงามืดลอบสังหารหรือ skill แหวกอากาศ พุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งยังส่งผลผนึกวิชาตัวเบาของศัตรู และยังมีโอกาสได้รับ skill ตัดจันทราได้อีกด้วย ตัดจันทรา กระโดดฟันศัตรูด้านหน้า หากเป้าหมายไม่มีปราณแท้ เป้าหมายจะถูกทำให้ล้มลง การโจมตีจะส่งผลผนึกวิชาตัวเบาของศัตรู หากโจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้งในเวลาอันสั้น จะส่งผลให้เป้าหมายห้ามใช้ skill เคลื่อนที่ได้อีกด้วย กระบี่ 6 ทิศ ใช้ฌานกระบี่ทั้งหมดฌานกระบี่ทุกขั้นจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติม 10%ในการโจมตีครั้งสุดท้าย จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนอากาศ หากเป้าหมายไม่มีสถานะปราณแท้ สามารถโจมตีเป้าหมายลอยขึ้นได้ทันที ระหว่างใช้ skill จะอยู่ในร่างทรงพลังให้ตัวละครมีความแข็งแกร่งขึ้นอีกเล็กน้อย คาไมทาจิ หรือ skill ใบไม้ร่วง รวบรวมพลังขณะโจมตีเป้าหมายทำให้ศัตรูลอยขึ้น ขณะรวมพลังจะอยู่ในสถานะกายอ่อนแอ จันทราเซียนวิถี หรือ skill จันเซียว สามารถทะลวงป้องกัน skill วาดวงกลมและตวัดอาวุธโจมตีอย่างรวดเร็ว หากเป้าหมายบล็อกจะสามารถทำลายบล็อกและลบปราณแท้ แถมยังฟื้นฟูฌานกระบี่ทั้งหมดของตนเอง และยังโจมตีเพิ่มอีก 3 ครั้ง หากเป้าหมายลอยอยู่บนอากาศ ปณิธานศึก ต้านทานสถานะผิดปกติ และลดความเสียหายเมื่อบล็อกความเสียหายสำเร็จ ได้รับฌานกระบี่ และพุ่งทะลุเข้าไปข้างหน้า พร้อมโจมตีเป้าหมายให้ลอยขึ้นไปบนอากาศ จากนั้นหลังใช้การโจมตีปกติ จะสามารถพุ่งประชิดเป้าหมาย และสะกดวิชาตัวเบาของศัตรู ทลายเหมัน เป็น skill ควบคุม สลายสถานะผิดปกติทั้งหมดของตนเอง ได้รับร่างทรงพลัง 2.5 วินาที และโจมตีศัตรูที่อยู่รอบๆได้อย่างมหาศาลคารวะริมทาน พุ่งทะลวงไปข้างหน้า พร้อมทั้งสร้างความเสียหายตามทาง หลังจากใช้ skill ในเวลา 4 วินาที จะทำให้ใช้ตัดจันทราและใบไม้ร่วงทำให้ศัตรูมีผลกายอ่อนแอ กระบี่ไร้นาม สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 สาย สายที่ 1 สายโจมตีรุนแรง skill ที่น่าจับตามองคือ กระบี่ 6 ทิศ การใช้ต้องเก็บค่าฌานกระบี่ 4 ขั้น เพื่อปลดปล่อยพลังอานุภาคอย่างมหาศาล 2. สายรวดเร็วและต่อ combo เน้นติดสถานะ skill ที่น่าจับตามองคือ คารวะริมทาน พุ่งไปยังศัตรู เมื่อศัตรูโดน skill นี้ 3 ครั้ง จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนอากาศ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Hero Spotlight กระบี่ไร้นาม หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ DST Demon's Secret Treasure สมบัติลับราชาปีศาจส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ